เจ้าหน้าที่ทหารและฝ่ายปกครอง ตรวจยึดยาไอซ์ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านโพนสา ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย จำนวน สามสิบแปด กิโลกรัม วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่หมวดเคลื่อนที่เร็วที่ สอง กองร้อยเคลื่อนที่เร็วที่ สอง คิว อาร์ เอฟ วัดศิลาเลข ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พันเอกศิวดล ยาคล้าย รองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กรมทหารราบที่ สิบสาม พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แถลงผลการตรวจยึดยาเสพติดที่ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา จ่าสิบเอกยุทธนาสุขเกษม ผู้บังคับหมวดเคลื่อนที่เร็วที่ สอง กองร้อยเคลื่อนที่เร็วที่ สอง คิว อาร์ เอฟ ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ลักลอบนำยาเสพติดมาส่งมอบให้กับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดฝั่งประเทศไทย ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านโพนสาหมู่สอง ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย จากนั้นจึงได้ประชุมและวางแผนกับกำลังพล พร้อมประสานกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ร่วมบูรณาการทำการจับกุม จ่าสิบเอกยุทธนาสุขเกษม พร้อมกำลังดักซุ่ม ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ยินเสียงเรือออกมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน และข้ามแม่น้ำโขง ตรงมาอย่างฝั่งประเทศไทย บริเวณที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงเฝ้าติดตามเสียงเรือลำดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเรือลำดังกล่าวได้วิ่งเข้ามาจอดตรงบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง แล้วเสียงเรือก็เงียบดับไป หลังจากนั้นกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ทำการตรวจสอบบริเวณดังกล่าว ตรวจพบกระสอบขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งใบ ห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีดำ เมื่อเปิดดูภายในพบเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาไอซ์ จำนวน สามสิบแปด ห่อ บรรจุภายในกระสอบ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมด พร้อมทำการตรวจสอบบริเวณพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียด ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเพิ่มเติมจึงนำของกลางที่ตรวจยึดได้มายังหมวดเคลื่อนที่เร็วที่สอง กองร้อยเคลื่อนที่เร็วที่สอง คิว อาร์ เอฟ กองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เพื่อตรวจนับของกลางอย่างละเอียด และทำบันทึกตรวจยึด จากการตรวจนับยาเสพติดพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาไอซ์ บรรจุห่อพลาสติกสีเขียวอ่อน รูปใบชา ประทับด้วยอักษรภาษาอังกฤษ เอฟ เอฟ สีน้ำเงิน จำนวน สามสิบแปด ห่อ ห่อละ หนึ่ง กิโลกรัม จากนั้นจึงได้นำของกลางพร้อมบันทึกตรวจยึด ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เพื่อสืบสวนและติดตามตัวผู้กระทำความผิดที่หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะครับ โดยเฉพาะชลบ ที่เขาช่วย ช่วยกันสกัดกั้นยาเสพติด รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดหนองคายของเราเนี่ยสามารถจับกุมยาเสพติดได้ จำนวนมากจนผิดปกติ นะครับ ทางสถิติเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญบางเรื่องที่มันชี้บอกว่าภัยคุกคามเรื่องยาเสพติด มันทวีความรุนแรงขึ้น จึงอยากให้ท่านสื่อมวลชนเนี่ยช่วยกระจายข่าวให้พี่น้องประชาชน เห็นความสำคัญในเรื่องของภัยยาเสพติด เพื่อประเทศชาติของเราแล้วก็ลูกหลานของเราที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับ